เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาน้อยๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
วันนี้นะคะ ควาญจ่อยนะคะก็ได้มาทำภารกิจใหญ่นะคะ พาน้องสุพรรษากลับสุรินทร์นะคะ พาช้างคืนถิ่นนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ภารกิจของควาญจ่อยนะคะ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ เขา จำกันได้หรือเปล่านะคะ อ่ามีหยอกล้อแสดงว่าจำกันได้แน่นอนเลยค่ะ
มานี่แล้วลูก เปลี่ยนละ เอาตัวนี้ใส่
นะคะ มาแล้วนะคะ ดูเจ้าอ้วนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ช่วง เหมือนเตรียม ไม้ไว้กั้นน้องครับไว้กั้นข้างหลังรถ เพื่อที่เราจะไม่ ล่ามน้องหรือผูกน้องนะครับ คือจะให้น้องแบบ วิ่งเล่นตามภาษาเลยนะครับ อยู่บนรถนะครับ เราก็จะพาไปดูแล้วก็ อย่าลืมติดตามนะครับ พวกเรา ควาญจ่อยช่องพังใบเฟิร์นครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ พาน้องสุพรรษากลับบ้านนะครับ ควาญจ่อยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ
คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ให้ช่องพังใบเฟิร์นนะคะ เพื่อพาน้องสุพรรษากับคุณแม่ลิลลี่กลับสุรินทร์นะคะอ่าเดี๋ยวช่วงขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวหนูล่าจะมาไลฟ์สดที่ช่องให้ดูกันนะคะ แบบ
ครับ
จุใจเลยนะคะ ทุกวินาทีเลยนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้เราให้รับชมในคลิปเช้าๆ ไปพังๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ